สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาช่วยคุณครูชมพู่ออกจากเขาวงกตโดยตอบคำถามเกี่ยวกับคำนามนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อใดคือคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต เป็นสถานที่ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นจังหวัดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นถูกทุกข้อนะคะ เก่งมาก ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดคือคำนามที่ใช้เรียกสัตว์ มีอะไรบ้างคะ สถานีรถไฟฟ้า ลำไยไอศกรีม สัตว์ก็ต้องเป็นอุ๋งอุ๋งคืออะไรเอ่ย แมวน้ำนั่นเองนะคะ เย้ ข้อใดคือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของคะเด็กๆ มีอะไรบ้างเอ่ย ไก่แจ้ บุรีรัมย์ แล้วก็ดอกทานตะวันใช่ไหม ไม่ใช่ สิ่งของสิ่งนั้นคืออะไรคะ ร่มนะคะ ร่ม ไปเลยค่ะ เย้ ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดคือคำนามที่ใช้เรียกพืช คำนามที่ใช้เรียกพืช มีสถานีรถไฟฟ้า เสือหุ่นยนต์ กะเพรา แน่นอนพืชนะคะ ก็คือ กะเพรานะคะเด็กๆ เราไปหากระเพรากัน เย้ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดคือคำนามที่ใช้เรียกคน มีอะไรบ้างคะเนี่ย สวนสนุก ช้าง พริก ยาย อ้าว โดนจับซะแล้ว เอาใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ช้างไม่ใช่ พริกไม่ใช่ ต้องเป็นคุณยายนะคะ เย้ เก่งมากๆเลยค่ะ เย้ ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ที่ช่วยคุณครูชมพู่ตอบคำถามเกี่ยวกับคำนามออกมาจากเขาวงกตกลับมาสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้คุณครูชมพู่ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของคำนามนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้รอบๆตัวเราที่มีชื่อเรียกนะคะ ล้วนเป็นคำนามทั้งสิ้นเลย เด็กๆมาช่วยกันอ่านประโยคค้นหาคำนามกันนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูชมพู่ แล้วดูว่าคำไหนเป็นคำนามในประโยคนะคะ เด็กๆกำลังเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้า ประโยคนี้มีคำนามคือคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าเด็กๆ ฟุตบอล สนามหญ้าใช่ไหมคะ เด็กๆเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนฟุตบอลเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของ สนามหญ้าเป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่เก่งมากๆเลยนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ แม่ค้าขายข้าวเหนียวมูนอยู่ในตลาด ประโยคนี้มีคำนามว่าอะไรบ้าง มีใครตอบได้บ้างคะ ถูกต้องค่ะ มีคำว่า แม่ค้า ข้าวเหนียวมูน ตลาดเป็นคำนามในประโยคนี้นะคะ ประโยคต่อมาเด็กๆอ่านด้วยนะคะ บ้านของเด็กหญิงสายรุ้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี คำนามในประโยคนี้มีใครตอบได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ มีคำว่า บ้าน เด็กหญิงสายรุ้ง จังหวัดชลบุรีนะคะ ไก่แจ้มีสุนัขแสนรักชื่อมอม ประโยคนี้คำนามคือคำว่า ไก่แจ้ สุนัข มอม เก่งมากๆเลยนะคะ คุณครูชมพู่ใส่เสื้อผ้าสีชมพู ประโยคนี้มีคำนามคือคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คำนามก็คือ คุณครูชมพู่ เสื้อผ้านะคะ คุณครูชมพู่เป็นคำนามที่ใช้เรียกคน ส่วนเสื้อผ้าเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้และทบทวนในเรื่องของคำนาม ซึ่งไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ คำนามคืออะไรบอกคุณครูชมพู่อีกครั้งนะคะ เก่งมากค่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มีชื่อเรียกล้วนเป็นคำนามนะคะ เก่งมากๆเลย คุณครูชมพู่ชื่นใจจังเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย